สวัสดีครับวีครับ
สวัสดีค่ะแนทค่ะ
เอ่อเจอเขาครั้งแรกผมกับน้องแนทก็คือเรียนอยู่ที่มหาวิทยาลัยมหิดลทันตะมหิดลเหมือนกันครับแต่ว่าเป็นคนละชั้นปี
ตอนแรกที่เจอก็คือตอนตอนเราอยู่ปีหนึ่ง
เป็นงานของมหาลัยงานหนึ่งเจอเขาครั้งแรกที่งานเนี้ยจำได้เลยวันนั้นเขาผูกโบสีเหลือง เออ
ก็คือตอนนั้นต้องไปซ้อมเต้นลีดแล้วพี่วีเขาเป็นพี่ลีดเขาต้องมาแบบว่าเข้ามาช่วยดูซ้อมตลอด
อืม
ตอนนั้นก็จำได้แค่ว่าโอเคพี่คนนี้เป็นพี่ลีดคนหนึ่ง
อืม
แต่ว่าก็ลืมไปเลยก็คือผ่านมาก็ลืมไป
อ้าว <laughs> เออก็มาเจอจริงๆอีกทีก็คือตอนที่ทำงานแลบ
ตอนเราอยู่ปีสามพี่เขาอยู่ปีหก
อืม แล้วเราก็ลงไปช่วยงานแลบของน้องรหัสแล้วน้องแนทเนี่ยเขาก็อยู่ใกล้ๆกันก็ได้รู้จักกันคือตอนนั้นเหมือนเรารู้สึกว่าเอ้ยน้องคนนี้น่ารักดีอยากรู้จักเราก็เลยแบบไปแอบหาเบอร์มาตอนนั้นเราจีบไม่เป็นไงเราก็เอาเบอร์มาแล้วก็เมมไว้ก่อนบังเอิญทีนี้เราก็ไม่รู้ว่าพอเมมปุ๊บมันไปเด้งขึ้นที่ไลน์เขา <laughs> ว่าเป็น
อืม เออ
recommend friend เขาก็เลยเหมือนเห็นรูปเราเนี่ยเขาก็เลยเออทักคุณคุณชื่อก็เลยทักมาเริ่มคุยกัน
ตอนแรกไม่ไม่ขึ้นรูปเขาแต่เขียนชื่อว่าวี
อืม
ก็ไม่แน่ใจว่าใช่พี่วีคนนี้หรือเปล่าพอผ่านมาอีกสักเกือบอาทิตย์ก็เห็นว่าเอารูปขึ้นแล้วก็เลยทักไปว่าอ้าวหวัดดีพี่วีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม อืมก็กลายเป็นไอ้สิ่งที่เราแบบเราเมมเหมือนเมมไว้กันลืมอะเมมไว้ก่อนสุดท้ายกลายเป็นเหมือนโชคที่ทำให้เรา
อืม
<laughs> ได้เริ่มคุยกัน
อืม
อืม
หลังจากได้คุยอะไรครั้งแรกแล้วก็คิดว่าคงไม่ได้คุยแล้วแต่พอผ่านไปวันหรือสองวันเนี่ยเขาทักมาตอนเช้าอีกทีนึง
อืม
ก็เลยรู้สึกว่าเออก็ไม่เห็นต้องทักมาตอนเช้าเลย <laughs> ก็เลยรู้สึกแปลกๆนิดนึงก็มีแบบว่าอรุณสวัสดิ์แบบว่าตื่นหรือยังตอนเช้า <laughs> แต่ว่าก็แบบพอคุยผ่านไปแต่ละวันคุยไปเรื่อยๆก็รู้สึกว่าเหมือนคุยกับคนนี้ทุกวันก็ดีเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะจนกระทั่งวันหนึ่งรู้สึกว่าแบบอยากรู้อะไรในชีวิตเขาหลายๆเรื่องเริ่มสนใจในกิจกรรมของเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม เขาเป็นคนดูยิ้มง่ายแล้วก็ดูอารมณ์ดีจริงๆเป็นคนคุยไม่เก่งเลยแต่พอมาคุยกับเขารู้สึกว่ามันทุกอย่างมันลื่นไหลแล้วก็ smooth ไปหมด
ตอนแรกก็ยังไม่ค่อยแบบเปิดเต็มร้อยแต่พอคุยสักพักหนึ่งเริ่มรู้สึกว่าเออเขาเป็นผู้ชายที่ดีเขาแบบไม่ไม่เจ้าชู้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นแบบ feeling ที่รู้สึกได้ อืม
If you need me, I'll be waiting for you. If you want me, nothing I wouldn't do. I hope you're feeling it too. Will you take my hand so we can run away? Uh, save our problems for another day, yeah. I know in the end it'll be okay. Uh, it's you and me.
Girl, there's no other way.
คุยกันนานแค่ไหน เท่าที่จำได้ก็เป็นเดือนนะ ถึงได้ออกไปกินข้าวอืมเริ่มไปกินข้าวกันมื้อแรก
อืม อ่า อ่า
ตอนนั้นก็คุยกันมาประมาณสักเกือบหกเดือน รู้สึกว่าอยากจะรู้จักเขามากกว่านี้ เพราะว่าพอคบปีหกอะถ้าเกิดเราคบกับเขาไปปุ๊บเนี่ย
อืม
เดี๋ยวสักแบบไม่กี่เดือนเขาก็ต้องไปใช้ทุนแล้ว มันจะเป็นแบบความรักทางไกลนิดนึง ก็จะรู้สึกว่ามันจะไหวไหมรอดหรือเปล่า
อืม
เลยอยากรู้จักเขามากขึ้น
อืม ตอนนั้นจะขอเป็นแฟนเราก็ไปซื้อตุ๊กตารูปสิงโตมาเรากะว่าจะใช้สิงโตเนี่ยเป็นตัวสื่อในการขอเขาเป็นแฟน
อ๋อเพราะตอนนั้นชอบเรียกเขาสิงโต
ก็โทรหาเขาบอกไปเดินเล่นกันอะไรอย่างนี้แล้วก็เอาตุ๊กตาสิงโตมอบให้ <laughs> แล้วบอกว่าเออเป็นแฟนกันนะ
อืม ก็พี่วีไปใช้ทุนที่ขอนแก่น ตอนนั้นก็แบบเออก็มีความกังวลนิดนึงว่าแบบไม่เคยรักทางไกลมาก่อน
อืม
มันจะแบบห่างเหินกันหรือเปล่า เขาจะนั่งรถทัวร์มาหาที่กรุงเทพตลอด ก็คือนั่งไปกลับครั้งละหกชั่วโมง
ก็จะนั่งคืนวันศุกร์ไปถึงกลางคืนแล้ววันเสาร์แล้วก็ไปเจอเขา
ก็ดีใจเพราะว่าเขาก็เดินทางไกลมาหา ถ้าเกิดสมมติเป็นเราเงี้ยอาจจะไม่อดทนเท่าเขาในการเดินทาง <laughs> ก็รู้สึกว่าเขาเป็นผู้ชายที่มีความอดทนสูง
อืม
คนหนึ่งเลย
อืมกรุงเทพก็แค่ปากซอย
<laughs> คือเหมือนเขาทำให้รู้สึกมั่นใจตลอดเวลาว่าแบบมีเขาอยู่ข้างๆตลอดแบบ
อืม อืม
อบอุ่นแล้วก็
เหมือนอยู่กรุงเทพ
เออเหมือนเหมือนไม่ห่างกันเลยอะไรเงี้ย
<laughs> ก็ตอนที่น้องแนทไปใช้ทุนเราก็ไม่ได้กังวลอะไรเลยเรารู้สึกว่าเราเชื่อใจเขาได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่มีอะไรต้องกังวลเลยครับ
ก็เลยแบบ
อืม
คีปความสัมพันธ์เรื่อยๆ
อืม
เหมือนมันแน่นแฟ้นขึ้นเรื่อยๆคบตั้งแต่ปีสองพัน สองพันสิบสอง ปีนี้สิบแล้วค่ะ
สิบ ปีปีที่สิบแล้วครับ
คบมาก็นานชอบที่ตรงไหน
อืม
ก็รู้สึกว่า <laughs> อันนี้ที่รู้สึกจริงๆคือเขาเป็นผู้ชายที่ดีพึ่งพาได้จริงๆคือรู้สึกว่าชอบทุกนิสัยของเขาเขาไม่ไม่เยอะไม่จุกจิกจริงๆเขาเป็นคนเข้าใจคนอื่นเข้าอกเข้าใจคนอื่นมีน้ำใจแล้วไม่ไม่ค่อยหวังอะไรตอบแทนเลยเท่าที่สัมผัสมาเป็นสิบปี
มันแน่นอนอยู่แล้ว
เฮ้ย
<laughs> เขาอวยเราขนาดนี้เราก็ต้องพยักหน้า
อ่า
<laughs> น้องแนทเป็นคนที่ยิ้มง่ายอารมณ์ดีเป็นคนมองโลกในแง่ดีมากๆเป็นคนที่ผมอยู่ด้วยแล้วก็ happy มากๆเลยแล้วก็เราชอบทุกอย่างเลยทุกอย่างที่เป็นตัวเขาเป็นธรรมชาติของเขาชอบผมของเขาตาของเขาปากของเขาแก้มของเขาชอบหมดทุกอย่างเลย
มันมันชอบแค่ส่วนหัว <laughs> ไม่มีไม่มีส่วนอื่นเลย
<laughs> อืมคือเขาจะเป็นคนที่เหมือนเป็นห่วงทุกอย่างแม้กระทั่งเรื่องเล็กๆตลอดเวลาเขามันก็เหมือนเขาใส่ใจเราทุกๆอย่างทุกๆ detail
เหมือนเขาก็เป็นห่วงเราแต่เขาจะเป็นคนที่แบบว่าไม่ได้แสดงออกโจ่งแจ้งแบบว่าเขาจะแบบไม่ได้ถามเยอะแต่ว่าแค่แบบการกระทำที่เขาทำเนี่ยเหมือนเน้น support เราเราพยายามทำให้แบบไม่ไม่กระทบกระเทือนเราเขาเป็นคนที่รักครอบครัวนะแล้วก็เรารู้สึกว่ามองอยู่กับเขาตลอดทุกเวลาที่อยู่กับเขาเนี่ยเราแบบว่าไม่ต้อง fake ไม่ต้องอะไรเลยอะแสดงออกได้ทุกอย่างคุยทุกเรื่องเขาแบบรับฟังเราหมดแค่รู้สึกว่าแบบต้องเป็นคนนี้เท่านั้นอะไรเงี้ยเหมือน
อืม อืม
feeling ข้างในมันบอกว่าต้องคนนี้แหละ
น้องแนทเป็นคนติงตองว่า <laughs> ติงตองตามสไตล์เขาก็เป็นเขาก็เป็นคนอารมณ์ดีง่ายๆของเขาเขาก็เป็นตัวของตัวเองเป็นคนร่าเริงแบบมีความสุขกับเรื่องเล็กๆหมดเลยเราอยู่เขาเราก็
เฮ้ย
happy
จริงๆอยากขอบคุณทุกๆเรื่องเลยตั้งแต่แบบที่ได้เจอเขาเลยวันแรกเลยอืมรู้สึกว่าโชคดีจังที่ผู้ชายคนนี้เข้ามาอืมเหมือนเป็นจังหวะชีวิตที่ดีแล้วก็ขอบคุณทุกเรื่องเลยทั้งความช่วยเหลือตลอดแล้วก็แบบว่าทำให้ยิ้มได้ตลอดเลยไม่ว่าจะมีปัญหาอะไรคือแบบทุกอย่างเหมือนผ่านไปง่ายผ่านไปอย่างง่ายดายอะไรเงี้ยเพราะเหมือนมีเขาอยู่
อืม อืม ขอบคุณที่เขาเข้ามาอยู่ในชีวิตทำให้ชีวิตเรามันมีสีสันมีความวุ่นวายขึ้นมาเล็กน้อย
<laughs>
ก็ขอบคุณทุกๆอย่างขอบคุณทุกๆวันที่เราใช้ชีวิตด้วยกัน ก็ขอบคุณทุกๆโมเมนต์เลยแล้วกันครับ
อืม เหมือนเขาเป็นผู้ชายแบบหนึ่งในล้านที่เราเจอจริงๆไม่ไม่เหมือนใครที่เคยเจอแล้วรู้สึกว่าเขาแบบนิสัยอย่างนี้คงมีแค่คนเดียวอะไรเงี้ยแล้วเขาเราก็ชอบเขา ตรงทุกตรงที่เขาเป็น
And I always choose the music.
อืม
Sitting here, we don't need to speak. In the glow of the lights on the tree, all the ways that my heart's bursting. It's the hope of the choir as they sing. It's the snow, it's the fire, you and me. Every year it's a new memory.